ครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ BEDE HD นะครับ วันนี้พี่ก็ มารีวิวอะไรก่อนไม่ใช่รีวิวดีก่อนหาแนวทางแนวทางหาเงิน แนวทางหาเงินของเซิร์ฟ Hangar of Life นะครับผมก็PCS เป็นเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพี่จะทำงาน เก็บ ไข่นกกระทานะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปแนวนี้มานานแล้วนะครับผมก็จัดไปสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบ ENB ตัวนี้ก็ กดไลค์ถึง30ไลค์นะครับเดี๋ยวพี่เอามาแจกแล้วกันนะครับผมนะครับผมโอเค let's go นะครับผมเราก็มาถึงจุดที่เราต้องเก็บแล้วนะครับผม โอเคโอ้มีตำรวจนายหนึ่งกับแก๊งอะไรวะดำๆนี่เนี่ยเรายังไม่สนใจนะครับเราจะไม่สนใจเขานะครับเพราะ เขาจะมาหาเงินอีกเช่นเหมือนเรานะครับหาเงินเหมือนเรานะครับผม นะครับผมเราจะไม่รังแกเขานะครับผมโอเคนะครับกด N ไปเลยนะครับผมเพื่อเก็บ ไข่นกกระทานะครับ นะฮะแนวทางนะหาเงินนะครับง่ายๆนะครับผม ได้เงินดีด้วยนะงานนี้พี่ว่านะครับผมก็แปลกแหวกแนวนะครับ ผมได้ทีละประมาณ1เห็นไหมขึ้นมานะครับจำนวน1อันนะครับผม กด N ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่ขอแคปหน้าจอแล้วกัน <laughs> นะเป็นรูปปกคลิปแล้วกันนะครับผมโอเคเก็บไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเก็บมากยิ่งได้เงินเยอะนะครับผม นะครับผมเก็บไปเรื่อยๆนะฮะนะเรื่อยๆเท่าไหร่ละเอาก็คุยกันวะก็คุยกันเรา แสดงว่าเขาน้องๆเขามาด้วยกันนะเนี่ยนะ เขาแสดงว่าเขามาด้วยกันนะเนี่ยเขาเล่นด้วยกันนะครับผมอันนี้พี่อัดคลิปประมาณ ตี 5เลยนะครับผมพี่ตื่นมาพี่อัดคลิปเลย นะครับผมแสดงว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่ๆอะไรสองคนนี้นะครับผมน่าจะเป็นเด็ก โอ้ดีดยามั้งเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะฮะ น้องๆน่าจะแบบตื่นแต่เช้าอะไรประมาณนี้นัดกันมาเล่นหรือเปล่าหรือไม่ได้นอนก็ไม่ทราบนะอ่ะเราอย่าไปสนใจเขาเลยนะครับเราเก็บของเราไปก่อนนะครับเราได้4อันแล้ว นะครับผมแล้วก็เก็บเยอะๆเลยครับผม แต่พี่ก็จะไม่เก็บเยอะมากนะครับก็เป็นแนวทางแล้วกันนะฮะจะไม่เก็บเยอะนะครับผม เก็บพอสมควรนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ได้5อันแล้วนะฮะ เซิร์ฟนี้ก็น่าเล่นนะครับผมตอนนี้คนเล่นประมาณ200กว่านะครับผมคนเล่นเยอะมากเลยนะครับแอดมิน อัดชิดนะครับผมก็จ้างหลายๆช่องนะครับโปรโมทนะครับผมสุดยอดนะฮะ นะครับผมอันนี้เขาไม่ได้จ้างพี่นะครับผมพี่ก็มาเล่นเซิร์ฟเขานะครับผม แล้วก็ ยังไงล่ะนะช่วยโปรโมทนะครับผมช่วยกันนะครับผม พี่ก็เล่นเซิร์ฟเขามานานแล้วนะครับผมนะครับโอเคเก็บไปเรื่อยๆนะครับได้8อันแล้วนะฮะก็คุยอะไรกันวะ40 50ล่ะอ๋อจำนวน เขาน่าจะแข่งเก็บกันนะมั่งนะฮะเป็นตำรวจนะฮะตำรวจกับชาวแก๊งนะฮะ เซิร์ฟนี้นะครับตำรวจก็ขยันทำงานนะ บางคนก็ อะไรวะ บางคนเป็นตำรวจแล้วไม่ค่อยจะทำงานกันนะ ทำงานก็คือจับผู้ร้ายอย่างเดียวนะครับผมบางคนก็เกรียนอะไรประมาณนี้นะครับใครที่เจอตำรวจเกรียนๆก็อย่าไปถือสาแล้วกันนะฮะเพราะ เซิร์ฟนี้นะครับ safe zone นะครับเกือบครึ่ง map นะครับผมก็ไม่สามารถทำร้ายกันได้นะฮะเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเซิร์ฟนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับพอสมควรนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปขายแล้วกันนะครับเดี๋ยว พอแค่นี้แหละวิธีการขายก็ GPS เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ไปขายตรงที่ ค้นหาสถานที่ต่างๆนะฮะแล้วก็ไปตรงร้าน เซเว่นนะฮะเราจะไปขายกันอยู่เซเว่นนะครับเพราะ นั่นแหละ เซเว่นอย่างเดียวนะฮะ ก็ทำตามพี่แล้วกันนะฮะ ขายไปขายอยู่เซเว่นนะครับผม เห็นไหมเซเว่นอยู่หัวข้อ20นะครับกดเข้าไปเลยมันก็จะมีเด้งขึ้นมาหน้าจอ นะฮะแล้วก็ทำการไปขายอีกเช่นเคยนะฮะ ไป let's go นะ อินบินตัวนี้สวยไหมครับสวยไหมนะอันนี้มันไม่ขาวนะพี่ปรับคลิปให้มันขาวเฉยๆนะที่จริงมันเป็นตอนกลางคืนแล้วมันก็ดู มันดูมืดพี่ก็เลยปรับวิดีโอให้มันขาวนะครับที่จริงมันมืดนะมันจะเงามันจะสวยนะครับผม นะฮะโอเคเราถึงจุดเป้าหมายแล้วนะครับเซเว่นนะฮะเซเว่นของเซิร์ฟ Hangar เราเลย นะครับผมก็เข้าไปขายเลยแล้วกันนะฮะ ง่ายๆนะครับผมแนวทางนะครับแนวทางหนึ่งที่จะได้ตังค์นะฮะ ทำงานแบบสุจริตนะครับผม โอเคเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็กด N นะครับตรงเซเว่นนะฮะแล้วก็ขายของให้กับเซเว่นนะครับผมแล้วก็ เลื่อนลงดูนะครับผมเลื่อนลงมาดูนะครับ มันจะมีบอกว่า ไข่นกกระทานะครับคุณมีเท่าไหร่ กดเข้าไปเลยนะฮะเรามี10อันเราก็กด10อันนะครับ โอเคเห็นไหมได้เงิน 3,850 บาทคือแบบ11ตัวเอง11ลูกเองอะ คือแบบโคตรเยอะอะถ้าน้องๆเก็บได้เป็นร้อยอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดภาพนะ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแพ็ค ขายปลากระป๋องนะครับผมก็ จบเรียบร้อย <laughs> ง่ายไหมอ่ะหาเงินแป๊บเดียวนะครับผมได้ 3,000 กว่าบาทนะครับ แนวทางง่ายๆนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้พี่หน่อยนะครับผม เดี๋ยวอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับบ๊ายบาย